มันเกินกันบ่ล่ะ คุณยาย คุณยาย
เฮ้ย 26 ปีนี่
26 ปี ว่ามัน 62 บ่เนาะ ตั๋วคนคือ
มา มาแค่ร้อยมา
หมอลำตั๋วเก่งเด้พี่น้อง
66
ละมาบัดนี้ขอบคุณแฟนทางลุงป้า ฝากตามสายลมมาศรัทธาท่านที่เชียร์ซอย และแฟนๆ เอ๋ย ผมยอดชาย ขอเป็นลูกผู้น้อยสิลำร้องแม่นกล่อมแฟน ศิลปินรุ่นพี่ เพิ่นโด่งดังเด้อทั่วแคว้น แฟนเคยฮักกะมีหลาย
ยอด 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 ขออนุญาต
แม่
มียอดชายเจริญศิลป์นี่ ยอดชายเนี่ย มีนางเอกไป สิลำเรื่องหยัง มีนางเอกไป
นางเอกกำลังหา
มาสมัคร
โอ้ นางเอกนี่
เอาบ่ เอาไป ใส่
ยอดชายเจริญศิลป์ <laughs> สมาคมหมอลำจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมดาวศิลปินหมอลำหลายคณะ
หลายคณะ
นำโดยศิลปินผู้ไทย วีรพงษ์ วงศ์ศิลป์ ยอดชายเจริญศิลป์ หมอลำเจริญศิลป์ อันนี้ดาวผู้ดิน
ไอ้ขโมยศิลป์ของเขาเหรอ
อันนี้
เพี้ยนางเอก เห็นไปนางเอกอ่ะ
ไปตาอ่อนซ่อนเด้อ
ใส่เพี้ย
เพี้ยนางเอก
เนี่ย เพี้ยมันเป็นโตสั่นบ่
ขวัญใจเพชรโพนทอง อันนี้มาจากไสก่อนดิ
พระเอกคณะอะไรเนี่ย
ครับ ขวัญใจเพชรสยาม
ขวัญใจเพชรสยามจากหนองกรุงศรี
นี่แหละผู้ถอดค่าปีหน้า
เรามาวันนี้ขอบคุณแฟนทางลุงป้า ฝากตามสายลมมาศรัทธาท่านที่เชียร์ซอย และแฟนๆ เอ๋ย ผมยอดชาย ขอเป็นลูกผู้น้อยสิลำร้องแม่นกล่อมแฟน ศิลปินรุ่นพี่ เพิ่นโด่งดังเด้อทั่วแคว้น แฟนเคยฮักกะมีหลาย คุณแม่เอ๋ย ยอดขอเป็นลูกคนปาย ฝากแม่ยาย โอ้ย ให้เชียร์ยอง มาจักจั่นเขียวบัดนี้ กันลำผู้ละ 4 นาที ตี 3 ก็บ่แล้ว เอาผู้ละครึ่งก่อนส่ำนี้ล่ะ
โอ้ย สิว่าจังได๋เนาะบัดนี้ ลูกเมีย
สมมุติว่าตอนนี้บักเงาะออกมาฮอดพี่น้องพอดี
แล้วมาอีกแล้วครับท่านพระเอกหนุ่ม ท้าวเงาะป่ากาฬสินธุ์ ศิลปินนำยุคแอวอีสานกลางวันกอง
รจนามาพี่ รจนามาพี่
เดี๋ยว
<laughs>
และฟ้าสีขาม ศิลปินผู้ไทยผมกะลุยน้อมาแล้วไปลำใส่ผู้สาวเซลติดเป็นปุ่ม โอ้ โอ้ยเป็นโงน
แล้วมาบัดนี้แม่มนท่าสิไขขอย่อคดีขึ้นมากล่าวถามลูกสาวผู้ต้นไปจนนอดแม่นผู้ไป เอารจนาเมื่อนี้เสียให้เสียงเอาลูกเอาผัวเสด็จพ่อนะบอกให้แม่ตัดสินใจให้เจ้าเสี่ยวไผบอกแม่มนท่ามาลูก เสี่ยวบ่
โอ้ขอรับเรื่องใดวะ
คือพ่อเอาเลยแหละเนาะ
บ่
นี่บอกงอเจ้าก็ต้องเป็นรจนา
อีพ่อว่าเอารถเดียว
อีหลารับบทเป็นรจนานี่แม่มนท่า อันนี้บอกเงาะ ต้องเลือกเมื่อนี้เมื่อสุดท้ายเหลือแต่เจ้าผู้เดียว เอื่อยทั้งเจ็ดคนออกไปแล้ว
เอานั่งก็เอาเอาก็เอาก็ สะไพหมายามแมวโหลดบ่ได้บ่
มันคือดำกลางกันค่ะ
เอาว่า ว้าเอาแล้วได้บัตรนี่บัตรนายกวิรพงษ์มาแล้วได้บัตรพญาผู้น้อยแฟมิลี่พร้อมทีมงานเบิ่งเด้อจะเป็นคุ้มค่าคักอันมาทางเราเขา
รจนา
จ้า
ไม่จะเป็นคุ้มค่าคักจะมานั่งลงนี่
ฟังแกโอ้ย
จะมาหลายเรื่องไหนล่ะ
ฟังลูกนี่
ไอ้งอ
จ้านั่งรจนาเข้ามาแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ พอได้เงินแล้วอุ้ย
นับกันนะนับกันนะ หารกันเด้อเออเอา
นี่ อยากได้ก็เอาโลดบัดนี้เอา
อยากได้ก็เอารอดบัตรบักงอมึงอยากได้บ่
รจนาจ๋า
จ้า
มื้อนี้ไอ้งอบาสิไปหาปูหาปลา
ว่า
หาแนวอยู่ได้กินนะ
เงาะเงาะเงาะมึงสิเลือกเอาท่านไหนรจนาสองคนนี่ โอ้โหโหบักเงาะคือท่านี่วะ
เขาอยากบอกอยู่
อันขึ้นคักๆได้งอเด้อเลือกดีๆเด้อ่
สู ของไงบ่ได้ดอก อะตบมือเนี่ยค่ะ
ปาดโทรจนาผู้นั้นบางงอมันเลือกไอ้นั่งรจนาลูกสาวหลายอีหลีตัวนี้อ่ะรถสอส่งเสริมนี่บ่เอาเลยมันของหน่อย ซอยซอยพี่น้องทั้งลองคำฟังสอยบัดเนี่ยซอยพี่น้องฟังสอยซอยซอยล่ะพี่น้องฟังสอยของใหญ่นี่มันมีค่าหลายหลายที่รถจานหน้ามันของใหญ่โจโกบักงอกกะโปดมักรถจานหน้าเอาสอส่งเสริมว่าของมันน้อย
ผู้ใดน้อยผู้ใดรู้สึกว่าเจ้าของน้อยถอยไป
ฮะ พระเอกว่าเอาจังใจ
รับต่อให้มันจบ
ล่ำบ่จบคือเศร้าอยู่นี่ล่ำให้มันจบซะก่อน
เอาเขาเจ้าว่าให้รับผู้ละ4 นาที
เอาจานรวมเลยบ่ไปดิ
เอาบ่
4 วิ
ซีวิบ่
แม่น
เอาไปเนี่ย
บ่ข่อยล่ำไปนี่
จากเรื่องเนาะไปเนี่ยเนาะ
ห่วย เพชรพลทองบ่ทันล่ำนะโม
แมน <coughs> บาดนี้ขวัญใจเพชรพลทองอีสานภูไทย
อันนี้ไอเนี่ย
ฟังอีสานภูไทยแล้วมีอีกเด็ก17คณะในสมาคมเพียกับพระเอกหน่อยคือกันเอาให้อีสานภูไทยลำสะก่อน
แล้วมาบัดนี้แม่เอ้ยแม่ เจรไนใส่เหลื่อมเทียมจันทร์วันเพ็ญสอง น้ำมากราบขึ้นสนองประคองดึงซอยไว้อย่าไล่ลาง ห่างกะเธอ โตกง เอาพระเอกล่ำต่อบัดนี้
แล้วมาบัดนี
เอารับสองคนก่อนก็ได้
้ รับสองคนเนาะ ตกมาในปีนี้บ่คือปีแต่ก่อนเก่าบ่ว่าหนุ่มว่าเฒ่าไอ้คำเว้าบ่ย้อนกันเฮ้ย สมัยโลกจอจันประสันแข่งแสนเสงคนบ่เก่งใจกันบ่หวั่นกลัวกฎหมาย บ้าน
ขวัญใจเพชรพลทองก็ปากน้ำกาวเอิ้นมาตามหอมบ่แวหนี สามัคคีพลังรวมได้ห่วมกันจนมี ปาย แล้วน่าใจแสงเคยกล้ามารวมทิมสัญญาเก่า พอคำผิวกะบ่เบา มาโนในใจมากแท้บ่แวเลียวได้แต่งวง
4 ทุ่มก่อนคณะอีหยังนี่วะ
อย่างมาขี่ที่แต่กูสิล่ำกับบ่ได้ล่ำ
นะครับฝากน้ำพี่น้ำน้องในเรื่องคณะขวัญใจเพชรสยามครับอันนี้น้องเท็ดดี้พระเอกนะครับขวัญใจเพชรสยามด้วยฝากน้ำพี่น้ำน้องไว้กันแล้วกัน